เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่สังฆราชนะคะ หรือไพ่พระก็ถือว่าคนวันจันทร์นะคะ ในวันนี้นะคะถือว่าคุณอาจจะ การงานของคุณนะคะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามามีอิทธิพลเกี่ยวกับการงานนะคะ เช่นให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ หรือให้เงินทุนมาลงทุนทำธุรกิจการค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีการกู้ยืมจากธนาคารหรือสหกรณ์อะไรต่างๆนะคะ ก็จะอนุมัติสินเชื่อให้คุณนะคะ ได้เอามาขยับขยายกิจการของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำกับคนอื่นๆนะคะ เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปก็ได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ธุรกิจการค้าต่างๆนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ไพ่สังฆราชนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็มี ลูกค้าเก่าๆนะคะ มีลูกค้า เข้ามารับบริการจากเรานะคะ เป็นลูกค้าเก่า เป็นลูกค้าที่ดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือติดต่อสื่อสาร มีคู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นคนต่างชาตินะคะ สำหรับ การเรียนนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ไพ่พระขึ้นมาก็ถือว่าผลการเรียนผลการสอบของน้องๆนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ น้องๆก็มีความรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนดีนะคะ สำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือ ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ไพ่พระนะคะ ให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านก็จะบันดาลโชคลาภหรือสิ่งที่เรา อยากสมหวังให้เราอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับความรักนะคะ คนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างดีนะคะ อาจจะคบหามากันมานานแล้วนะคะ หรือเป็นคู่ที่ ดวงสมพงษ์กันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่นะคะ คุณก็จะได้เจอจากการแนะนำของใครนะคะ เช่นว่าผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันนะคะ หรือเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ ที่เป็นคนดีนะคะ แนะนำให้เรารู้จักคนดีๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่สเตรงนะคะ ผู้หญิงเกาคางสิงโตนะคะ ถือว่า คุณเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายในเรื่องของงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานนะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังนะคะ แล้วก็เป็นขยัน เป็นคนขยันนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ สามารถที่จะทำได้หลากหลายนะคะ เช่นว่าคุณเป็นเพศหญิงนะคะ คุณก็ทำได้มากกว่าผู้ชายก็ได้นะคะ อย่างคุณเป็นผู้ชายคุณก็สามารถที่จะทำงานที่ผู้หญิงเขาทำก็ได้นะคะ มีความละเอียดรอบคอบนะคะ สามารถที่จะคุมงานนะคะ หรือดูแลคนได้เป็นร้อยๆเลยนะคะ ได้ทั้งพระเดชพระคุณนะคะ คุณดูแลคนได้อย่างดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ ความสามารถของคุณหลากหลายนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่ามาตรฐานนะคะ ไม่ได้มี drop ลงมาเลยนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรเป็นที่พอใจของคุณนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากความสามารถของคุณล้วนๆนะคะ ไม่ได้มีเงินตกจากสวรรค์มานะคะ คุณต้องเหนื่อยนะคะ ถึงจะได้เงินนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นผู้นำนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ คุณต้องเป็นคนที่เป็นผู้นำคู่ของคุณนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นผู้ตามที่ดีให้คุณนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยังไม่ได้เจอใครที่จะมาเป็นผู้นำเราได้นะคะ เราอาจจะเป็นคนที่จริงจังนะคะ ตั้งใจทำมาหากินนะคะ สร้างฐานะมาระดับหนึ่งนะคะ คนที่จะคู่ควรกับเรานะคะ มันก็ต้องใช้เวลาดูกันนิดนึงนะคะ ยังไม่ได้เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่กงล้อแห่งโชคนะคะ ถือว่าคนวันพุธนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่ามีโชคในทุกเรื่องเลยนะคะ ในไม่ว่าจะในเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องความรักนะคะ ถือว่าเรื่องงานก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำสำหรับคนทำธุรกิจค้าขายนะคะ อาจจะมีช่องทางทำงาน ช่องทางทำเงินนะคะ ช่องทางที่ดีเข้ามานะคะ สู่ชีวิตคุณนะคะ มีอะไรที่ดีเข้ามานะคะในชีวิตสำหรับคนทำงานประจำก็อาจจะมีช่องทาง เช่นว่าอาจจะมีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามานะคะ มีช่องทางทำกินใหม่ๆ หรือมีโชคฟุกๆเข้ามาในเรื่องของงานนะคะ บางคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางคนสอบเข้ารับราชการได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนรับราชการก็อาจจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ ก็อยู่ในจุดที่ดีนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็อยู่ในเกณฑ์ที่คุณคาดไว้อาจจะดีกว่าที่คาดไว้ด้วยก็ได้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภมีแน่นอนนะคะ เข้ามาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ หรือบางคนอาจจะขายทรัพย์สินมรดก หรือเป็นนายหน้าขาสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็จะได้เงินได้ทองนะคะ จากการเป็นนายหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักนะคะ ความรักก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีโชคลาภร่วมกันนะคะ หรือคู่ของเรานำพาสิ่งดีๆมาให้เรานะคะนำพาโชคลาภมาสู่เราอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอคู่ในแบบที่คุณมีในสเปคของคุณนะคะ ที่ทำให้คุณมีความสุขกับความรักในครั้งนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ การเงินการทองของคุณดีมากนะคะ เด่นในเรื่องของการเงินนะคะ เด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะ การเงินการทองดี ไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพใดก็ตามนะคะ ล้วนแต่คุณจะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำนะคะ เช่นบางคนทำมาค้าขายนะคะ อาจจะได้ขายดีกว่ามากกว่าปกติอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีโชคลาภฟุกๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีเงินมีทองเข้ามาจากหลายๆทางอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาถือว่าผลการเรียนผลการสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าไม่ได้ทำให้คุณเครียดอะไรนะคะ เรื่อยๆนะคะ สำหรับความรักนะคะ ถือว่าช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะแต่งงานแต่งการนะคะ คาดหวังบางคนแต่งงานแล้วอยากจะตั้งครรภ์อย่างนี้นะคะ คุณก็จะสมปรารถนาอย่างนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ หลังโควิด คุณได้แต่งงานแน่นอนนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณก็อาจจะพบเจอคู่ ในฝันนะคะ ในแบบที่คุณคาดหวังนะคะ หรือแอบชอบใครอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้คบหาเขาตามแบบที่คุณคาดคิดคาดหวังไว้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะลุ่มๆดอนๆนิดนึงนะคะ คนวันศุกร์ แต่จากนี้ไปนะคะ คุณจะมีช่องทางอะไรดีๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตาม ล้วนแต่เป็นไปในทางที่ดีนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ นำพาซึ่งความมั่นคงมาสู่ชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าจะบางคนเลือกที่จะเปลี่ยนงานนะคะ หรือออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ แรกๆก็อาจจะมีอุปสรรคนะคะ แต่พอนานๆไปคุณก็ถือว่าคุณจะไปต่อได้ดีนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มี อุปสรรคเหมือนแรกๆที่ผ่านมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีอะไรดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ดีแน่นอนอย่างนี้นะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะ เป็นช่วงที่น้องๆอาจจะใกล้จบการศึกษาอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนจบมัธยมหกนะคะ ที่จะไปเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ หรือบางคนจบมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะได้ไปทำงานทำการหรือเรียนศึกษาต่ออย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับการเงินโชคลาภนะคะ คุณก็จะเริ่มมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วนะคะ มีอะไรที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับความรักเช่นกันนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่า จากนี้ไปนะคะ ก็จะช่วยกันทำมาหากินได้ดีนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือบางคนยังไม่มีคู่ที่ดีนะคะ คุณก็จะเจอคู่ที่ดีนะคะ เจอคนที่ คบหาแล้วนำพาซึ่งความสุขความเจริญรุ่งเรือง มาสู่กันและกันอย่างนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นภาวะที่คุณเพิ่งจะอาจจะอกหักมาใหม่ๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณก็จะได้พบเจอคนที่เข้ามา เป็นเพื่อนฝูงนะคะ ทำความรู้จักคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนทีหลังนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ก็ถือว่า ช่วงนี้นะคะ การงานของคุณนะคะ คุณอาจจะต้องทำงานที่ได้แสดงศักยภาพในตัวเองนะคะ เช่นว่าคุณมีความสามารถอะไร คุณก็ต้องเอาออกมาทำทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้นะคะ เช่นว่า บางคนทำงานประจำหน่วยงานต้องการคนที่มีความสามารถนะคะ มาช่วยเหลือวางแผนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นตัวคุณนะคะ ที่จะต้องทำให้หน่วยงานนะคะ ให้มัน ซักเซสในทุกเรื่องอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนทำธุรกิจการค้านะคะ คุณก็ต้องใช้ความสามารถรอบด้านของคุณนะคะ ที่มีอยู่มาทำให้การทำมาหากินรุ่งเรืองขึ้นธุรกิจการค้าของคุณนะคะ เจริญรุ่งเรืองอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเอาธุรกิจของเรานะคะ เข้ามาโฆษณาในโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าธุรกิจการค้าของคุณก็จะมีชื่อเสียงนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาไพ่ฤาษีขึ้นนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้ว มันไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเรียนนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนต่อได้จนถึงสำเร็จจนถึงด็อกเตอร์ได้เลยนะคะ ถือว่าดีนะคะ บางคนคาดหวังที่จะเรียนแพทย์นะคะ น้องได้เรียนแน่นอนนะคะ สำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะสำหรับ ความรักนะคะ บางคนครองตัวเป็นโสดนานนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโลกส่วนตัวเยอะนิดนึงนะคะ คนที่เป็นคู่ของเรานะคะ อาจจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวหรือเราทั้งคู่นะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ก็จะอาจจะต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวนะคะทำงานกันคนละมุมอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แต่ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ถือว่าคบหากันในแบบที่เป็นเพื่อนไม่ได้หวือหวานะคะ เป็นเพื่อนชีวิตกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ถือว่าช่วงนี้อาจจะได้พบคู่ในโลกออนไลน์นะคะ หรือพบคู่ใน อาจจะเป็นคู่ต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่เดอะฟูลนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์ นะคะ ก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยๆ ในเรื่องของการงานนะคะ ติดต่อธุรกิจการค้านะคะ หรือหน่วยงานของเราเราจะต้องเหมือนลักษณะไปดูงานนะคะ ไป ไปเทรนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะเกี่ยวการงานก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางระยะใกล้ๆอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีไม่ได้เครียดอะไรนะคะ ช่วงนี้ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องๆอาจจะหลั่นล้าเกินไปในเรื่องของการเรียนนะคะ แม่ขุนทองก็เตือนไม่ให้ประมาทก็แล้วกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ สำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ อาจจะได้โชคลาภจากเด็กๆนะคะ หรือได้จากกุมารทองไอ้ไข่อะไรพวกนี้นะคะ สำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถือว่าคู่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนหลั่นล้านิดนึง เป็นคนสนุกสนานนะคะ เป็นคนที่คุยไปเรื่อยอย่างนี้นะคะ ก็อย่าไปถือสาอะไรเขา หรืออย่าไปหึงหวงนะคะ เพราะเขาเป็นคนสนุกนะคะ อย่างนี้นะคะ ลักษณะว่าอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เล็กๆอย่างนี้นะคะ ทำให้เรามีภาวะที่ ไม่แน่ใจไม่มั่นใจอย่างนี้นะคะ ก็อย่าไปคิดเยอะนะคะ ก็คือเขาลักษณะนิสัยเขาเป็นอย่างนั้นเองนะคะ ก็คือเราก็อย่าไปถือสาหาความอะไรมากมายนะคะ ปล่อยเขาไปอย่างนี้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยัง คบหาเป็นเพื่อนฝูงนะคะ ใครเข้ามาก็แนะนำให้คบหาเป็นเพื่อนฝูงก่อนนะคะ เพราะว่าคนเข้ามาอาจจะเป็นภาวะที่เป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะคะ ทำให้เราใจ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ไม่มีสถานะอย่างนี้นะคะ ทำให้เราเครียดเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นผ่านช่วงนี้ไปนะคะ คบหาคนนี้ คนที่เข้ามาให้คบหาเป็นเพื่อนฝูงก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยมาคิดดูอีกทีนะคะ ว่าเราจะคบกันยังไงนะคะ ก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะ คำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ